สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers อีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้ผมก็จะทำการเอาน้องอาเบโดเนี่ยมาใส่เกียร์1เกียร์ซึ่งผมบอกเลยว่าเกียร์เนี้ยเป็นเกียร์ที่แบบดีมากๆนะทุกคนนี่วันนี้เราก็จะเอาอัศวินดำอาเบโด Hyper Max นะผมมาทำการใส่เกียร์ธนูศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสนั่นเองนะทุกคน ซึ่งก็ออฟอย่างที่รู้ๆกันเลยคือเกียร์เนี้ยผมเคยเอามาทำหลายคอนเทนต์หลายคลิปมากๆนะผมก็คือเป็นเกียร์ที่แบบมีอัตราการโจมตี skill โดนแน่นอนของทักษะนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าไม่รู้ว่าใส่ให้อาเบโดเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าแต่ผมจะทำการใส่ให้กับมันนะทุกคน โอเคนะผมค่าเกียร์ที่ผมใส่ให้กับอาเบโดนะตอนนี้ก็คือตามนี้เลยนะทุกคน ลงน้ำนีออนนาดเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะผมแล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะทุกคนนี่ผมบอกเลยว่าจะทำให้อาเบโดของเราเนี่ยโหดตึงขนาดไหนนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าลด cooldown เนี่ย cooldown Ranger คือ 3.4 วิเท่านั้นทุกคน คือไอเกียร์ธนูศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสเนี่ยมาทำให้ Ranger ของเราเนี่ยปล่อยตัวได้อย่างรวดเร็วมากๆนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยนะว่าอาเบโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเป็นตัว meta แน่นอนอ่ะ ผมก็เลยแบบอยากจะทำการทดลองกับมันให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะว่าถ้าใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างหรือเปล่า ซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่เห็นถึงความแตกต่างก็ได้นะทุกคน เพราะว่า skill ของมันเนี่ยคือมันบังคับข้ามอยู่แล้ว แล้วมันก็ stun แบบ stun อยู่แล้วอะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าไง ว่ามันใส่แล้วมันจะช่วยหรือเปล่าสำหรับเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะทุกคน โอเค ไปครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูในด่านยาก stage ที่ 1 นะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าอาเบโดของผมเนี่ยคือมันไม่มีทางที่จะตายง่ายอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าเลือดของมันเนี่ย151 ล้านทุกคน คือแบบเลือดมันเยอะมากๆนะ ยังไงก็ไม่ตาย เนี่ยทุกคนคือเวลามันกระโดดข้ามคือมันแบบยังไงก็โดนเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยโอ้โห คือกระโดดแค่ 3-4 ทีเนี่ย monster ในด่านยากนะทุกคนก็ตายแล้วอ่ะ คือมันเป็นตัวแทงที่แบบมี damage อยู่เหมือนกันนะทุกคน ขนาดเกียร์ที่ผมใส่ให้เนี่ยคือไม่มี damage เลยนะ คือเป็นพลังชีวิตเน้นๆเลยนะทุกคน โอเค โอเคเนี่ยคือแบบนะแป๊บเดียวกระโดดกระโดดเนี่ย คือผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเห็นถึงความแตกต่างหรอกทุกคนอ่ะจริงๆนะ คือเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าใส่ให้กับพวกเอเลนพวก อาเบโดเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เห็นถึงความแตกต่าง ไม่ใส่หรือไม่ใส่หรือว่าใส่เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันนะทุกคนคือแบบ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะทุกคน เพราะว่ามันสามารถทำให้มันโหดได้โดยง่าย ใส่เกียร์ฟรีก็เก่ง ใส่เกียร์เติมก็เทพนะทุกคน คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ปั้นง่ายแบบมากๆ อาเบโดผมบอกเลยว่ายังไงก็ meta นะทุกคน แล้วดูเกียร์ที่ผมใส่ให้ไปทำให้มันมีเลือดทั้งหมด 151 ล้านทุกคน คือผมบอกเลยว่าถ้าตีมันไม่ตายเนี่ยมันมี buff heal เลือดขึ้นมา เท่ากับมันอมตะเลยนะทุกคน คือแบบโกงจัด โอเคทุกคนคือตอนนี้ผมได้ทำการใส่ Ranger สายว่องไวให้กับมันนะครับผมซึ่ง ตัวนี้มันจะมีค่าแฝงอยู่นะสำหรับอาเบโดท่านไอเอมิเลียเลมอะไรเงี้ยคือมันจะสามารถตี cri ได้นะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่แบบโกงแบบโกงจัดๆนะผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูใน stage จุติแบบยากมากนะผมโดยการที่เอาอาเบโดเนี่ยมาตีไอหมูนี่ละกันนะผมดูครับผมบอกเลยนะว่าไอตัวที่มันมีค่าแฝงแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะทุกคนเดี๋ยวรอดูฮึบตีธรรมดาไปทีนึงปัง <laughs> ทีเดียวครับอันนี้คือบอสใน stage จุติที่ยากที่สุดแล้วนะทุกคนคือตีบอสทีเดียวตายทุกคน <laughs> เอาดิเอากับมันดิทุกคนคือความสามารถแฝงเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถแบกท่านผู้ชมได้ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นหอคอย stage พิเศษอะไรอย่างงี้พวกเนี้ยคือแบบไอ้ด่านยากอะไรพวกเนี้ยทุกคนคือความสามารถเป็นอะไรที่โกงมากๆถ้าตัวไหนมีค่าแฝงทุกคนดูมันตีนะคือมันเนี่ยเห็นไหมตีธรรมดาทีเดียวตายเลยคือแบบนิ่มคือนี่บอสที่แบบยากมากๆนะทุกคน <laughs> เนี่ยดูดิคือตีทีเดียวบอสตายทุกคนคิดเอาไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่ม damage ไม่ได้ใส่เกียร์อะไรเลยนะอันนี้แค่ใส่เกียร์แบบใส่เกียร์เลือดเน้นๆเลยนะทุกคนไม่ได้มีเพิ่มแบบพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะดูเราดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือปล่อยแค่ตัวเดียวเลยนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันแบบชัดๆนะทุกคนรอดูมันตีธรรมดาเปิ้ง ทีเดียวบอสตายเอาดิ <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบโกงมากๆนะผมสำหรับค่าแฝงอันนี้คือถ้าใครแบบไม่ผ่านหอคอยไม่ผ่านด่านยากเนี่ยลองใช้ค่าแฝงของไอ้พวก Ranger พวกนี้นะซึ่งผมบอกเลยว่ามันจะแบกเราให้ผ่านด่านได้นะทุกคนและแล้วก็ได้เวลา PVP แล้วนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมอยู่เพชร2นะทุกคนซึ่งผมก็จะหาทีมที่แบบตึงๆโอ้โหแต่ทีมนี้น่าจะตึงเกินไปขอทีมที่แบบ ทีมแรกเนี่ยขอเป็นทีมวอร์มมือก่อนละกันโอ้โหทีมนี้เลยละกันเนาะมีทั้งอาเบโด ท่านไอเอมิเลียอะไรพวกนี้คือผมบอกเลยว่าทีมนี้ตึงแน่นอนเนาะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคือผมไม่คิดที่จะทำ อาเบโดเป็นร่าง9ดาวนะทุกคนคือแบบพอทำเป็นร่าง9ดาวแล้วรู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงไอความสามารถในร่าง9ดาวของมันเนี่ยไม่มีอะไรที่จะดีเลยนะทุกคนคือแบบเอาไปอัพตัวอื่นดีกว่านะซึ่งผมก็คิดว่าคงจะทำท่านไอเป็น9ดาวแต่ตอนนี้ก็ รอเก็บสะสมกบดำสักแป๊บหนึ่งนะครับกำลังรีบฟาร์มกบดำเพื่อทำท่านไอเป็นร่าง hyper max นะทุกคนโอเคซึ่งทีมนี้ก็บอกเลยว่าเป็น1ทีมแรกที่ผมบอกเลยว่าวอร์มมือไปก่อนนะทุกคนคือแบบยังไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่นะทีมนี้คือแบบผมบอกเลยว่าอาเบโดของเราเนี่ยเอาอยู่แน่นอนคือยังไงเอมิเลียเนี่ยก็ไม่สามารถยิงอาเบโดเราทีเดียวตายได้ใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็ buff heal เลือดขึ้นมาคือแบบคือขนาดแพ้ทางธาตุนะคือแบบผมคิดว่ายังไงมันก็ยังยืนไหววะสำหรับเจอเอมิเลียนะทุกคนสำหรับอาบิโดของเราเนี่ยคือแบบกำลังจะชนะแล้วว่ะทุกคนเราก็แค่ปล่อยให้แซลลี่ผู้ซันต้าของเราเนี่ยทำการตีป้อมไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถ end game เขาได้อุ้ยแต่เขาพัดว่ะทุกคนเขาแบบเขาดื้อดึงไงอย่างนี้ผมว่าเราใช้ combo ล้างบางไปเลยละกันเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะทุกคนคือแบบหลีกข้างบนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไป ประมาทเท่ากับแพ้นะทุกคนโอเคซึ่งอยู่นี้ใช้ combo ล้างบางไปเต็มกดอมตะไปด้วยโอ้โหคือแบบ ผมคิดว่าจะไม่ใช้ item นะทุกคนแต่ใช้ไปหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราจะแบบหาว่าเป็นการประมาทเขามากจนเกินไปโอเคครับผมชนะมาทีมแรกครับผมคือผมบอกเลยว่าวอร์มมือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้จะเป็นของจริงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะหาทีมที่แบบตึงๆอ่ะคือแบบทีมนี้ก็โอเคถือว่าได้วอร์มมือแล้วมาครับผมทีมต่อมาโอ้โหทีมนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ตึงสักเท่าไหร่แต่ผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะ test ของได้นะเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเขาก็มีอาเบโดเหมือนกันนะทุกคนไปคือแบบทีมนี้น่าจะไม่ได้ตึง <laughs> คืออันนี้ไม่ได้ดูถูกนะทุกคนแต่เราก็ พูดกันตามเนื้อผ้านะทุกคนคือแบบทีมเขาเนี่ยตัว meta ยังไม่ได้เยอะเท่าที่ควรแต่เขามีธาตุไม้ค่อนข้างเยอะซึ่ง damage ไฟในทีมของผมเนี่ยมีแค่ท่านอายตัวเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเอาเขาลงได้โดยง่ายหรือเปล่าซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะไม่ง่ายด้วยทุกคนเพราะว่า <coughs> damage ไฟอ่ะ <laughs> damage ไฟมีแค่ท่านอายตัวเดียวซึ่งเวล140นะทุกคนยังไม่มีกบพอที่จะปั้นท่านอายไงเดี๋ยวรอก่อนเลยซึ่งผมคิดว่าภายในเดือนนี้น่าจะทำท่านอาย max ได้แล้วก็จะสามารถทำเป็นร่าง9ดาวได้นะทุกคนแล้วก็น่าจะทำเป็นร่าง9ดาวเลยแหละในเดือนนี้นะทุกคนถ้าทำทันนะทุกคนแล้วก็คือแบบช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างด้วยนะแล้วก็บวกกับวันสงกรานต์เนี่ยผมก็ไปเที่ยวหยุดพักผ่อนอะไรอย่างงี้กับที่บ้านนะทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะทุกคนที่แบบอาจจะแบบรอดูคลิปผมอะไรเงี้ยผมไม่ได้ลงถี่เท่าที่ควรเนี่ยทุกคนก็ถือว่าเป็นวันหยุดของผมบ้างสักนิดสักหน่อยละกันแต่ก็จะพยายามลงคลิปไม่แบบไม่หายไปเป็นแบบ 3-4 วันอะไรเงี้ยก็จะพยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมรู้ว่าผมยังไม่ตายนะทุกคนผมยังมีชีวิตอยู่ <laughs> โอเคครับผมซึ่งจังวันนี้เนี่ยคือแบบโอ้โหพูซันต้าเราขนาดไม่ใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะทุกคนแต่มันก็ยังสาบให้เห็นอยู่เนี่ยคือแบบความโกงของมันนะทำเป็นร่าง9ดาว max มันก็ต้องโชว์ผลงานหน่อยเปล่าโอเคซึ่งจังวันนี้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงว่ะทุกคนคือเอาลงยาก <laughs> อย่างที่บอกไปไม่มี damage ไฟแรงๆนะทุกคนเดี๋ยวรอผมทำท่านไอซ์เป็นร่าง9ดาวก่อนนะทุกคนซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สามารถเติม damage ธาตุไฟให้กับทีมของผมได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนท่านไอแต่ตอนนี้คือแบบ <tsk> นะมันเวล140อยู่อะเดี๋ยวรอก่อนรอพ่อก่อนนะลูกคือตอนนี้ผมไม่ได้เติมนะเพราะว่า ruby เนี่ยมันแพงขึ้นแบบมหาศาลเลยทุกคนสำหรับสายเติมน้อยอย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ruby มันแพงจังวะ <laughs> คือแบบสายเติมข้างบนบนแบบนำนานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยที่จะเติมเยอะกันแล้วนะทุกคนเพราะว่า ruby มันแพงขึ้นแบบแพงขึ้นมากๆอ่ะทุกคนคือมันเติมได้น้อยลงอ่ะทุกคนโอเคฮะเราก็ชนะมาอีกหนึ่งทีมนะผมซึ่งผมบอกเลยว่าเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนที่ใส่ให้กับอาเบโดเนี่ยคือแบบไม่คุ้มค่าเลยนะคือแบบไปใส่ให้กับแซลลี่พูสตาร์ผมมองว่ายังดีกว่าเลยนะทุกคนโอเคทีมต่อมาเป็นทีมนี้เลยละกันนะผมเอมิเลีย9ดาว max มาดูกันว่าอาเบโดเราจะยืนไหวหรือเปล่าซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะยืนไหวนะคือแบบเอมิเลียไม่สามารถแบบโป้งทีเดียว one hit KO ตายได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเลือดเนี่ยต้อง151ล้านเกรงใจกันนิดนึงนะทุกคน <laughs> คือแบบเลือดเยอะแบบเยอะมากๆนะคือ ถ้ามันโดนยิงทีเดียวตายเนี่ยเอมิเลียก็จะแรงเกินไปแต่มันก็เป็นไปได้นะทุกคนถ้าเอมิเลียเนี่ยเขาใส่แบบใส่เกียร์อะไรวะใส่เกียร์ที่มันตรงสายมากๆแล้วแบบเขาบิ้วพลังโจมตีมาดีมากๆเนี่ยคือก็อาจจะยืนไม่ไหวแต่ผมคิดว่าน่าจะยืนไหวแหละโอเคซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมตีทีมนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรทุกคนคือเขาเนี่ยมีตัว collabo เยอะจนเกินไปผมก็เลยหมั่นไส้เขานะก็ขออนุญาต test ของกับเขาเลยอุ้ยแต่เขามีโคนี่ไงคือแบบผมหน้ามืดตามัวเกินไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรคือเขามีตัวบินใช่ไหมแต่เราเขาเรียกว่าไงคือเราเนี่ยค่อยๆกด item ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้โอ้โหคือแบบไอโคนี่อลิสกับแมวเนี่ยมันโกงแบบโกงเกินไปอ่ะคือมันเป็นตัวบินที่แบบผมคิดว่าดีที่สุดในเกมแล้วนะทุกคนคือสำหรับเอาไว้ตีป้อมนะแต่ถ้าแบบเอาไว้ทางป่วนด้วยอะไรเงี้ยแซลลี่พูซนต้าเนี่ยผมให้อันดับหนึ่งเลยโอเคซึ่งอย่างนี้ผมใช้ combo ล้างบางไปเลยละกันนะทุกคนไม่อยากที่จะแพ้ถ้าแพ้เนี่ยผมบอกเลยว่างานหยาบแน่นอน <laughs> โอเคปึ๊บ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 โอเคจังหวะนี้มากดดันหน้าป้อมแล้วซึ่งพอกดดันหน้าป้อมเนี่ยอาเบโดกับเอเลนของผมเนี่ยรับรองว่าได้โชว์ผลงานแน่นอนคือเอาตัวไปกระโดดเนี่ยคือมันโดนทั้งแบบทั้งทีมอ่ะเพราะว่า Ranger ฝั่งนู้นเนี่ยมากองกันอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็ skill ทีเดียวเนี่ยโดนทั้งหมดคือเป็นอะไรที่แบบโกงแรงแบบนะน่าเกลียดเลยทุกคนโอเคครับผมชนะมา <laughs> ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เห็นประสิทธิภาพแบบจากเกียร์ที่ผมใส่ให้ไปแบบมากเลยนะทุกคนคือแบบไม่เห็นแหละไม่เห็นถึงความแตกต่างต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะทุกคนเพราะว่า อาเบโดเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ใส่ขำๆละกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแรงใจให้กันด้วยนะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะเดี๋ยวจากลาด้วยการอาเบโดเนี่ยตี cri ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งละกันนะทุกคนว่า มันตี cri เนี่ยมันตีแรงจริงหรือเปล่า